ลูกบิดประตูธรรมดาต่างจากลูกบิดประตู RMI ยังไงดูเอาครับ นั่นเข้าไปละ เรียบร้อย แล้วห้องนี้ล่ะ ให้พี่เขาลองดู อย่าพยายามเลยครับลูกบิด RMI ระบบกุญแจ dimple 11 ลูกปืนมีรหัสกุญแจไม่ต่ำกว่า 300,000 เบอร์ป้องกันกุญแจผีได้อยู่หมัด นั่น ยังอีก ยอมเฮ้อ ลูกบิดประตู RMI มั่นใจเอาอยู่
สวัสดีครับ thaiangler.tv ทีวีของนักตกปลาไทยครับ ช่วงนี้ก็เป็นตอน Angler Tour นะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่ากระแสจ้องทุ่นนะครับ จะมารุ่งเรืองแถบ ทางตะวันออกของกรุงเทพ นะครับ ตอนนี้ก็จะมาอยู่ที่แถวแถวที่เขาเรียกว่า ถนนพระยาสุเรน นะครับ ตรงนี้นี่ก็มีบ่อ หนึ่งบ่อที่อยากจะแนะนำให้รู้จักครับ เป็นบ่อที่ได้รับความนิยมจากนักจ้องทุ่นเป็นอย่างมากนะครับ บ่อจ่าจูนครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับจ่าจูนเจ้าของบ่อกันถึงแนวทางการทำบ่อครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับจ่าจูนนะครับจ่าจูนสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ นี่ถ้าพูดถึงตัวจ่าจูนแล้วเนี่ย ที่เป็นชื่อเป็นเสียงของจ่าจูนเลยก็ต้องเรื่องของปลานิลใหญ่
ผม
ๆนี่บ่อนี้เนี่ยจ่าจูนผมก็เคยมาตกนะ
ครับ
ก็ได้ปลานิลไปตัว มาหือมาเหมือนกัน
ครับผม
จ่าจูนคัดปลาไซส์ไหน
ไซส์ขั้นต่ำไซส์โลครับ มี
ไซส์โลเลยเหรอ
ครับมีถึงเคยได้ถึง2โล8ใหญ่สุด
ปลานิลเนี่ยนะ
ครับในบ่อเคยมีถึง2โล8
โอ้โห เพื่อนๆแล้ว ไม่สมัยนั้นก็คือยังไม่ได้เน้นเรื่องจ้องทุ่นยังไม่ได้อะไร
ครับก็คือแบบว่าลูกค้าส่วนมากจะมาแบบตกแบบหน้าดินธรรมดาแต่ว่าผมเน้นตะกร้อไม่ให้อยู่แล้ว
อ๋อไม่ให้ใช้ตะกร้อ
ครับ
ตั้งแต่ต้นเลยนี่คือกติกาบ่อจ่าจูนแต่ทุกวันนี้เท่าที่ผมเข้ามา
ครับ ครับ
ผมก็เห็นเพื่อนๆ เริ่มที่จะมาสปิวบ้าง
ครับ
ชิงหลิวบ้าง
ชิงหลิวเริ่มมาเยอะแล้วครับตอนนี้
ชิงหลิวเริ่มมาเยอะแล้วใช่ไหมคือผมว่ากว่า 80% ของลูกค้าจ่าจูนเนี่ยคือเป็นนักจ้องทุ่น
ครับใช่
ใช่ไหม
ส่วนมากจะ หัดทุ่นกันทั้งนั้น
แต่
บางทีก็ต้องสอนเขาบางคนมาตกไม่เป็นใช้ตะกั่วเม็ดใหญ่จนตกไม้ตาย เราก็ต้องสอนว่าให้แค่ลูกหมุนแตะพื้นพอนะอะไรเงี้ยเราก็
อ๋อคือตัวจ่าจูนก็สอนได้
สอนได้ตก
อย่าเรียกว่าสอนได้ว่าแนะนำกัน
ครับครับ
คือถ้าไม่เป็นเลยมาก็แนะนำกัน
ครับผม
แต่ที่เห็นพฤติกรรมหนึ่งที่คนที่มาบ่อจ่าจูนคือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบนักตกปลาใหม่ๆมาถึงก็คันลอกสายตะกั่วตกหน้าดินนี่แหละ
ครับ
แต่พอเห็นเพื่อนๆข้างๆเดี๋ยวใช้จ้องทุ่นเดี๋ยวได้เอา
อ่า
เริ่มถามแล้ว
เริ่มแล้ว เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว
เอ๊ะทำยังไงถึงจะได้แบบนี้บ้าง
เออ
แล้วเรื่อง ปลานิลเนี่ยณวันนี้เนี่ยยังเป็นปลานิลใหญ่อยู่ใช่ไหม
ปลานิลใหญ่อยู่ครับ คือเล็กสุดถ้าหาไม่ได้เลยคือ8 ขีดบอกผม ตัวก็ต้องมีโลกว่าโล 1โล2
เรี ยกว่าวัดมาชั่วนึงเนี่ย8 ขีดเนี่ยเล็กสุด
ครับผม
ถ้าโดนตัวโตๆก็ทะลุโลแล้วครับ
ครับ
แต่เห็นว่าเริ่มมี ปลาอื่นเพิ่มขึ้น
ครับคือเอากระโห้มาลงครับ
ฮะ
กระโห้ครับ
เอากระโห้
ครับ
แล้วตอนนี้ได้กระโห้ไซส์ไหนบ้าง
ไซส์ขั้นต่ำ อยู่ประมาณ rate กลางๆครับคือ5โล4โล5โล
4 โลถึง5 โลนี่กลางแล้วเหรอ
ครับ
นี่ถ้ามือจ้องทุ่นหรือมือหลิวโดนนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ
แต่ก็ โยนคันอย่างเดียวครับ
<laughs>
โยนคันทุกตัวครับ
อ๋อ
ทิ้งคันทุกตัว
เป็นกระโห้ไทยหรือกระโห้อินเดีย
โห้ไทยครับ
แล้วมีกระโห้อินเดียด้วยไหม
ไม่มีครับโห้ไทย
โอ้นี้ กระโห้ไทยล้วนๆเลย
ไทยล้วนๆครับ
จอมพลังอย่างเดียวเลยนะ
ครับ วิ่งอย่างเดียวครับ
แล้วมีแผนจะเอาปลาอะไรมาลงบ้าง
ตอนนี้ผมเอาลูกกระโห้เล็กมาลงอยู่1,300ตัวแล้วก็ปลาพรม1,000ตัว และที่ตอนนี้กำลังหาอยู่ก็คือปลากาดำ
อืม ปากกา
ผมจะเน้นปลาที่ว่า
ทำไมหาของแปลกอย่างเงี้ย
ยี่สกไทย
อืม
แล้วก็ปลาตะภาพอีกเพราะว่ามันมีอยู่เจ้าหนึ่งที่อยู่ที่เชียงราย
ครับ
เขาจะเพาะพันธุ์ปลาพวกนี้
อืม
ปลาเว้าหน้านอผมก็เอามาลงไว้แล้ว
ฮะ
เว้าหน้านอ
โอ้โหมันเหมือนปลาแรดไหม
ไม่เหมือนครับมันตระกูลเดียวกับพวกยี่สกพวกเนี้ย
เหรอ
คล้ายๆยี่สก
เออเดี๋ยวต้องหามาให้ดูซะหน่อยละเผื่อวันนี้อาจจะโดนนะเดี๋ยวเราลองไล่หาดูปลาเว้าหน้านอ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
จ่าจูนทำไมชอบเล่นปลาแปลกๆมันจะยากกับเราไหม
มันแบบไงอ่ะผมนิสัยผมชอบทำอะไรไม่เหมือนใคร
<laughs> เออดีนี่เป็นเรื่องที่ดี อืม
คือถ้าเราทำเหมือนเขาเหมือนเราเป็นตัวเลือกของเขา
อืม
ถ้าเราทำแปลกขึ้นมาก็เหมือนเราเด่นของเราต่างหาก
ครับ แต่ผมว่าข้อดีนะ คือพอจ่าจูนมีปลาแปลกๆเนี่ย ก็เพื่อนๆที่มาก็มีโอกาสสร้างสถิติตัวเอง
ครับ
เพิ่ม record ใหม่ๆให้กับตัวเอง ปลาที่ไม่เคยได้ก็จะมาได้ที่นี่
ครับ
นี่อย่างตัวผมเนี่ยว้าวหน้านอนเนี่ยไม่รู้จัก มีการบ้านแล้วบ่อนี้ผมมีการบ้านต้องหาว้าวหน้านอไซส์ไหน
อ๋อตอนนี้ผมลงไซส์เล็กอยู่ยังไม่โต
ไซส์เล็ก อ๋อ
คือปลาใหญ่ยังหาไม่ได้ คือต้องสั่งรอเข้านั่นอยู่
แล้วอย่างปลาพรมที่ว่าเนี่ยมันเป็นปลาแม่น้ำอะเลี้ยงบ่อมันจะไหวเหรอ
ไหวครับเพราะเราตีน้ำทั้งวันทั้งคืนอย่างเลิกบ่อเย็นเนี่ย
โหเปลืองแย่เลยสิ
ก็ค่าไฟทั้งค่าบ้านด้วยก็เดือนละ7,000ครับ
โอ้โหนี่เป็นไม่เสียดายค่าพลังงานไม่เสียดายค่าไฟเพราะว่าเต็มที่เพื่อปลา
ใช่
เพื่อนักตกปลาจะได้มาหาเกมใหม่ๆแปลกๆ
ครับ
ยกวิ่งขนาดนี้ก็ไม่รู้จะว่าไง โทษ เทสเนี่ยฮะ ทีนั้นเอาคันขึ้นก่อนอะไร
มาเอ้ยขายปอนเดียวเอง
เอาไหมพี่จูน 0.6
เออ ไม่เอาโอ้โหผมไม่รู้เสร็จแล้ว
0.6 พี่ 0.6 สั่งได้นะผมหา
ที่ก่อน 26 ปอนด์ขาดอ่ะ เอาแน่ไงบุหรี่ใหม่
ไม่ส่งมาก เหมือนจะส่งมากกว่า อาจจะเกี่ยวใต้ปาก ปลาส้งบ่อจ่าจูนนี่ไซส์นี้แล้วนะครับ หาตัวไซส์โตๆมา แล้วก็ จังหวะดี จั่วเข้าหางนี่เลย ทะเลาะกับปลาส้งเกี่ยวหางไซส์นี้ มีเหนื่อยครับ ต้องมาลองด้วยตัวเอง อย่าพลาดนะครับบ่อจ่าจูน สนุกครับ ทีนี้ตัว น้าเต่าก็จะมาจัดงาน
นะครับผม
คิดว่าน้าเต่าก็จะมาจัดสักช่วงไหน
คงปีใหม่แล้วอะครับ
อ๋อห
ตอนนี้พงก็เตรียมการให้เขาอยู่
ลังปีใหม่ก็คือ อย่างนี้ถ้าใครเคยมาบ่อจ่าจูนเนี่ยก็จะทราบว่าเข้ามาในซอยปุ๊บเนี่ยก็จะมีบ่อที่อยู่ทางด้านซ้าย
ครับ
นะบ่อใหม่ก็คือเมื่อเข้ามาในซอยนี้ก็จะขยายบ่อทางขวาคือที่ข้างหลังจ่าจูนนี่
ครับ ครับผม
ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ตกนะครับ
ครับ
ยังนะครับแต่ว่ามีกำหนดเปิดสัก บ่อทางนี้จะเปิดเมื่อไหร่
ก็กะจะเปิดตอนงานน้าเต่าเลย
โอ้โหนี่เก็บเอาไว้แบบไป
เอาอย่างนั้นเลย ใช่ครับ
เปิดครั้งแรกกันที่นั่น
ครับเอาแบบงาน meeting แบบให้แบบว่าเดินเข้าแถวกันเลย
แต่เห็นว่าลงทุนไปเยอะเลยใช่ไหมคืออย่างนี้ผมมาบ่อจ่าจูนครั้งแรกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ด้วยความที่อาหารปลามันเหลือ แล้วข้างล่างมันก็เป็นเลนเยอะ คืออันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเป็นอุปสรรคเหมือนกัน
ใช่
เห็นว่าลงทุนไปเยอะเลย
ครับก็ดูดเลนไปหมดแล้วครับตอน
ดูดเลน
จ้างเขามาดูดเลนไปครับ
หมดอีกหลายตังค์
ก็เป็นหมื่นนะครับ
<laughs> เพื่อนักตกปลา
ครับเพราะว่าพอมีเลนเนี่ยแก๊สมันขึ้นช่วงบ่ายเนี่ยแล้วปลามจะไม่ค่อยกินเบ็ด ตอนนี้พอเลนออกนี่กินยันมืดเลยครับตอนนี้ผมกลางคืนผมเล่นแมตช์กลางคืนนะเมื่อคืนผมก็เล่นปลาส้งเล่นกระโห้กัน
นี่ ขึ้นดีไหม
ก็เมื่อคืนขึ้นไม่กี่ตัวอากาศมันเย็น
อ๋อใช่ตอนนี้ลมหนาวมันเริ่มตีลงมาแล้ว
ครับ
แต่นี่ทั้งหลายทั้งปวงนี่เห็นแบบแก้เกมเพื่อนักตกปลาเลยนะ
ใช่
มันเกิดปัญหานี้ก็แก้อันนี้มันเกิดปัญหานี้ก็แก้อันนี้
ครับ ครับแก้ไปเรื่อย
สุดยอดจริงๆนี่แหละครับหัวใจของคนทำบ่อตกปลาที่ชื่อจ่าจูนนะครับ ถ้ามีโอกาส อยากสนใจจะมาจ้องทุ่น แถวแถวจ่าจูนอยู่แถวไหนเอาบอกคนดูเลย
ครับ
บ่อนี้อยู่ตรงไหน
เข้ารามอินทรา109ครับสุดซอยเลยครับถึงหน้าวัดพญาสุเรนพอเราไม่เข้าซุ้มวัดนะครับ เลี้ยวขวามา200 เมตรพอเข้าสะพานปั๊บก็บ่ออยู่ซ้ายมือเลยครับ
ถ้ามาจากฝั่งทางนู้นเข้ารามอินทรา109แต่ถ้ามาจากฝั่งกรุงเทพเข้าทางคูบอนก็ได้
เข้าคูบอนก็ได้ครับ
เข้าคูบอนนะครับข้ามมา มองทิศทางหาทางไปวัดพญาสุเรนนะครับ
ตอนนี้มีป้ายบอกเยอะครับเพราะป้ายเขาจะเขียนว่าตลาดน้ำวัดพญาสุเรนตามป้ายเลยครับ
ตามป้ายตลาดน้ำวัดพญาสุเรนมาเลยจากซุ้มวัดพญาสุเรนข้ามสะพานมานิดเดียวนะครับซ้ายมือคุณจะเจอบ่อจ่าจูนถ้ามาไม่ถูกให้เบอร์โทรศัพท์เขาหน่อย
081101 2628
081 101
1 ครับ
แล้วก็
2628
2628นะมาไม่ถูกโทรหาจ่าจูน แล้วก็สนนราคาค่าบริการไม่แพงครับ ขอให้มานะครับอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณจ่าจูนมาก
ครับ
ที่มาคุยให้ความรู้กับเรานะครับ แล้วก็ไว้ผมมีโอกาสผมจะเข้ามาตก
ครับผมครับ
นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ